ค่ะ
วันนี้มาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ระยองนะคะและมูลนิธิสมาพันธ์ชมรมนักวิ่งเครือข่ายภาค
ตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพลเรือตรีวร
ถ่ายรูปนะคะ
ถูกต้อง
แฮชแท็กแอร์เอเชีย
4 3 2 1
ไปกันไปแล้วกับนักวิ่ง 5 กิโลเมตร โอ้ย
ใช่นะก็ขอให้โชคดี อ๋อใช่ไหม น้องแชมป์ใช่ไหมคะน้องแชมป์เมื่อกี้ยังนำ warm up อยู่เลยนะเห็นไหมเขา warm ดีนะ เวลาเลยดีเสียงปรบมือเนาะเสียงปรบมือค่ะ จังหวะดีมากเลย
มาบริการด้วยค่ะ
นี่มาแล้วน้องผู้หญิงเป็นคนหนึ่ง
10 วินาทีเอาละค่ะ fun run มาอย่างต่อเนื่อง
เฮ้ยใส่เสื้อพัทยามาด้วยใช่ไหมเนี่ยนี่
10 กิโลเมตร ทักทายกับมาสคอตของเราเลย
เข้ารับอ้าว ได้เหรียญมาแล้วค่ะโทษนะเธอเรียนบ้าง เรียน
ไหนอะคะ
ถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปร่วมกิจกรรม
โอ้
ต้อนรับนักวิ่ง 10 กิโลเมตรอีกท่านนะคะและ 5 กิโลเมตรนาทีแล้ว
ชอบมากเลยอ่ะแล้วแบบ นะคะนักวิ่งที่เข้าสู่
10 กิโลเมตร
ไม่ว่าจะเป็น5 กิโลเมตร 10 กิโลเมตรหรือแม้แต่มาราธอนนะคะคนอื่นนะคะที่เป็นบุรีรัมย์นะคะ
ก็วิ่งได้จริงๆนะคะสำหรับงาน AirAsia Active Fly Fun Run ค่ะ
จริงจริง ยินดีต้อนรับของอื่นอยู่เลยเนี่ย ตอบเลยค่ะ
บางคนจะเนียนใช้เบอร์โทรศัพท์
พยายาม
ยินดีด้วยนะคะรับเครื่องบินลำใหญ่เลยค่ะ
นี่เป็นนักวิ่งที่แบบว่าไปทุกโพเดียมเลย
ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วย
เป็น
ให้ที่หนึ่งไปเลย ตบมือ bye bye จบ
มาก
ตบมือไล่แดด
ที่กรี๊ดนี่ประกบ เช็คชื่อคุณสัญชัยนามเขตค่ะอยู่ไหมคะคุณสัญชัยนามเขต